อันนี้
จะยังไงล่ะ
อันนี้คือจะแทรก
ก็ต้องสองอันด้วย
ใช้มือข้างที่ไม่ถนัด
ตรงนี้
โอ้มือข้างที่ไม่ถนัด
ด้วยครับใช้มือข้างเนี่ยตรงไหนก็ได้
อ๋อ จะ
ด้วย
ครับ
แทรกอะไรก็ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
อะไรก็ได้
ไม่ทีละอันก็ได้ใช่ไหม
ต้องไปทั้งคู่ครับผมไปทั้งคู่ครับผมแหมวางเป็นแนวตั้งเลย
ต้องไปทั้งคู่ ไอ้โย
ตอนนี้ก็
พี่หน่อย advance ก่อนน้องอีกนะคะ
ไอ้โย
<laughs> ปัญหาคือจะไปอยู่บนนั้นได้หรือไม่นั่นเองนะฮะ วางตรงไหนดี วางตรงไหนดีโอ้โห
เดี๋ยวนะคะแอนเถิบนิดนึงแอนเถิบ
อุ้ย ค่ะพี่สาว
แอนเถิบนิดนึง
ค่ะพี่สาว
แอนเถิบ
จังหวะนี้
โอ
มันเหมือนเกมไอ้ไลโน่นั่นเนาะ
ถึงกับไล่ทิ้งกันเลยทีเดียวนะฮะ
แอนเถิบ
ไลโน่
หนูเอง
อยู่ๆก็จริงจังขึ้นมาเฉยนะฮะ ได้แหละได้แหละ
ได้แหละที่แปลว่าไม่ได้อ๋อได้ด้วย
เอ้ยคุณแอน คุณแอนต้องจั่วแล้วคุณแอนต้องจั่วแล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
มันไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะคุณพี่
ปัญหาอยู่ที่ใบนี้คือ
เช็ดคิ้ว
ยากไปอีก
ก็คือต้อง
สาม
มือขวาได้อันนี้
สาม
ใช่ครับมือขวาได้
มือขวาได้
ส
ครับ
สามคือต่อยังไงก็ได้
าม
ต้องรวมกันก่อนแล้วไปวางครับ